สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้มากับอะไรดี นี่เลยฮะเพิ่งไปวิ่งมาเมื่อเช้า เดี๋ยวเรายังไม่ได้รีวิวกันนะ วิ่งไป สาม รอบถ้วนกับ Saucony Saucony Endorphin Elite สอง นะครับ Endorphin Elite สอง ถ้าพูดกันจริงๆ มีทรงที่คล้าย Elite หนึ่ง พอสมควรนะฮะคล้ายนะ แบบว่าเป็นรองเท้าทรงแปลกๆ มองข้างบนก็จะแบบใหญ่ๆนะลายคล้ายเดิม เปลี่ยนแปลงไปชัดก็คือลิ้นจากลิ้นแยกเป็นลิ้นแบบ Sock-like หรือว่าทอขึ้นมาจาก upper นะฮะคนที่ชอบมาที่การสวมใส่แล้วกัน คนที่ชอบเอ่อรองเท้ากว้างๆใส่สบายๆ คนที่หน้าเท้ากว้างนะแล้วก็หน้าเท้าหนาเท้าหนาหลังเท้าอูมจะรักรองเท้าคู่นี้มากนะครับ แต่ในข้อแม้ที่ว่าอะไรล่ะ ผมแนะนำนะ ไม่ทราบว่าท่านอื่นจะเป็นยังไงนะ แต่ก็ผมก็ถามเพื่อนหลายท่านที่ไปลองนะครับ ไปได้ไปลองแบบลองแบบตรงไซส์แล้วก็ลองแบบเพิ่มไซส์เกือบทุกท่านนะบอกว่าขอเพิ่มไซส์ดีกว่า คือข้างบนอาจจะยู่ยี่แบบนี้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเขาเผื่อมาให้ค่อนข้างเยอะนะเป็นมันก็เป็นแนวของรองเท้าซ็อก Sock-Lite เนี่ยแหละ มันจะเออมีเนื้อที่เหลือนิดนึงสำหรับคนที่เท้าไม่สูงมากหลังเท้าไม่สูงมากเขาก็ต้องเผื่อมา เพราะว่าถ้าเผื่อมาน้อยไป คนหลังเท้าสูงใส่แล้วจะรู้สึกอึดอัดหลังเท้ามากนะครับ ใส่ให้สบายใส่ให้ยู่นะแล้วก็รัดให้แน่นลองดูนะครับ มันยู่เพราะว่าผมรัดค่อนข้างแน่นนะต้องรัดให้แน่นซะก่อน ซื้อรองเท้ามาพูดดีไหมราคาเท่าไหร่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่าให้ภรรยาดูคลิปนี้นะฮะเพราะว่าเขาจะรู้ราคารองเท้าคู่นี้แล้วท่านอาจจะไม่ได้ซื้อเอ่อซื้อรองเท้ามา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช้ให้ครบ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อย่าใช้รองเท้าแค่ สี่พัน บาท เพราะว่าอะไร ถ้าท่านรัดรองเท้าไม่แน่น รองเท้ามันจะไม่ติดเท้า ผ้าด้านบนมันจะย้วยขึ้นแล้วดึงไม่ขึ้นรองเท้าจะดึงไม่ติดเท้ารองเท้าดึงไม่ติดเท้าท่านก็จะได้ประสิทธิภาพไม่ครบนะรัดไม่แน่นอีกอย่างหนึ่งคือเท้าลอยขึ้นจาก midsole นะเราก็มันก็จะแบบได้การตอบสนองที่ช้าลงเท้าลอยตบลอยตบนะไม่ใช่แบบว่าลอยขึ้นมาแล้วตบปั้งลงไปได้เลยนะเท้ามันขยุกขยิกขยิกขยิกอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นท่านจะได้ประสิทธิภาพของรองเท้าไม่เต็มที่ ความนุ่มนวลอาจจะได้ไม่เต็มการตอบสนองอาจจะได้น้อยลงนะ กลับมาที่น้ำหนักกันต่อรู้สึกผมจะลืมอ่ะไม่ลืมคู่นี้ไม่ลืมชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักอยู่ที่สองสองเก้ากับสองสามหนึ่ง สองสามศูนย์นะสองสองเจ็ดกับสองสามศูนย์ถ้าจำไม่ผิด ในไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมใส่แล้วเหลือเท่านี้ พอดี นะครับ สิบเอ็ดจุดห้า นะย้ำอีกทีหนึ่งว่า สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส นะแล้วก็เป็นกี่ ยู เค นะเดี๋ยวผมดูให้หมดเลย สิบจุดห้า ยู เค แต่พอเป็นยูโรเป็น สี่สิบหก แต่ ซี เอ็ม เป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า นะอันนี้เราลองมาแล้วนะก็ประมาณนั้นว่าควรใส่เบอร์นี้จริงๆ นะครับ นุ่มละมุนใส่สบายเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายมากเพราะว่านี่ แต่อย่าคิดว่าไม่มีโครง heel collar แบบนี้แล้วนะฮะแบบมันนุ่มไม่มีโครงแข็งอะไรแล้วมันจะหลุดไม่หลุดนะครับเพราะว่าค่อนข้างโค้งแล้ว เอียงเข้ามาด้านหลังเยอะแต่ก็ไม่ต้องกลัวเช่นกันว่าชิ้นนี้จะถูกับ เอ็นร้อยหวายนะจะจะทะเลาะกับเอ็นร้อยหวายไม่มีการทะเลาะมันนุ่มนวลมากเป็นรองเท้าที่ละมุนเท้าที่สุดนะตอนแรกของปีนี้เจ้านี่เป็นรองเท้าที่ละมุนเท้าที่สุดใส่แล้วรู้สึกสบายนะครับ แต่พอมาเจอ Elite สองแล้วปรากฏว่ามันนุ่มมากมันละมุนเท้ามากกว่าแล้วความกว้างความโล่งมันมีมากกว่านะน้ำหนักสองสองเจ็ดกับสองสามศูนย์เนี่ยไม่ได้ต่างกับ รองเท้า super shoe ทั่วไปนะทั้งๆที่เราเพิ่มไซส์แล้วก็คิดว่ามันเป็นไซส์เดียวกันแล้วกันแต่ถ้าคนชอบกระชับชอบ ครึ่งโป้ง จะใส่ตรงไซส์อันนั้นก็ไม่ผิดกติกานะครับชอบความกระชับชอบความมันถ้าท่านใส่แล้วไม่มีปัญหาผมก็ดีใจด้วยนะแต่ถ้าโดยทั่วๆไปแล้วผมเป็นคนวิ่งช้าน้ำหนักเยอะผม happy กับการใส่รองเท้าหนึ่งนิ้วโป้งมากกว่าหนึ่งนิ้วโป้งเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นหนึ่งเซนติเมตรนะฮะจริงๆนิ้วโป้งเราเนี่ยประมาณสองเซนติเมตรเศษๆนะมันจะเหลือพอดีพอดีเนี่ยแหละแต่มันพอดีมากๆนะไม่ถึง สองจุดห้า นะ การยึดเกาะนะผ่านไปอ่ะ การสวมใส่ผ่านไปการยึดเกาะดีนะครับดึงมันนะอารมณ์จะไม่เหมือนกับตัว เอ็กซ์ ที เก้าร้อย ของพวก Pro หรือรุ่นอื่นๆนักนะมันจะมีความบางเหนียวมากกว่านะครับ อารมณ์คล้าย คู่แข่งเขานั่นแหละนะคล้ายมากนะครับ อารมณ์คล้ายเลยหนึบเหนียว นุ่มความการเดินสวมใส่นะการเดินการสวมใส่สบายนุ่มนุ่มจนมันหลอกนะมันเหมือนการหลอกลวงนิดนึงคือ บางท่านอาจจะรู้สึกว่ารองเท้านุ่มย้วยเกินไปหรือเปล่ายวบเกินไปนะครับรู้สึกไม่ happy นี่ถามน้องหลายๆท่านเลยนะที่ไปซื้อมาแล้วบอกตรงกันว่าตอนเดินรู้สึกเหมือนรองเท้านุ่มมากมันจะวิ่งได้ไหมจะวิ่งไปไหม แต่พอวิ่งแล้วมันไม่มีปัญหานะเดินนุ่มดีอะไรดีสบายดีการระบายอากาศ ดีนะครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งสีชมพูที่ถ่ายรูปกันมาเนี่ย upper มันเหมือนกับ Endorphin Pro สี่ นะมันจะไม่เหมือนกับ แบบนี้นะเฉพาะรุ่นสีชมพูนะ ต่อไป หลังจากเดินนะเดินคล่องเดินง่ายนะครับถึงมันจะนุ่ม ไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่มีอาการย้วยหรือเท้าล้มอะไรทั้งสิ้นนะแล้วก็มีอะไรอีก การวิ่งวิ่งช้าๆละมุนมากเหมือนรองเท้า Daily Trainer รองเท้า Daily Trainer แบบดีๆเลยอะนุ่มๆเด้งๆดึงๆนะมีความละมุนเท้ามากเหยียบไปละมุนมาก แผ่นไม่ค่อยจะเจอนะแผ่นเขาไม่ได้อยู่ต่ำสุดๆน่าจะลึกลงไปเป็นเซนแหละลึกขึ้นไปไม่ใช่ลึกลงไปลึกขึ้นไปนะอยู่น่าจะอยู่แนวประมาณนี้คือกดแล้วไม่เจอนะก็ สัมผัสแรกในการสัมผัสพื้นก็จะไม่กระด้างนะครับมีความนุ่มตลอด จ็อกเบาๆนุ่มๆเด้งๆนะฮะก็ยังจะไม่ค่อยเจอแผ่น นะครับก็มีแต่ความเด้งของโฟมอะส่งไปเรื่อยๆนะความ ยุบความย้วยผมก็ไม่รู้สึกมากนะเพราะว่ามีรองเท้าที่มันนุ่มกว่านี้หลายคู่เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ถือว่า รับได้นะครับแล้วก็มีความมั่นคงดีพอประมาณเลยทีเดียวนะไม่ย้วยแล้วก็รองรับผมชอบที่สุดคือนี่ไงมันเป็นรองเท้าด้านในเต็มเพราะฉะนั้นถึงผมจะไม่ได้เท้าล้มเท้าแบนแต่มันมีความมั่นคงสูงโป๊ะอยู่เลยนะแบบนี้ วิ่งเร็วขึ้นเป็นเพสหกครึ่งนะ สบายมาก นุ่มเด้งแล้วก็ไหลนะอย่างที่บอกว่าด้านหน้ามันจะยุบนิดนึงรองเท้าดูเหมือน เอ่อ กินเข้ามาไม่เยอะนะครับ rocker เหมือนกินเข้ามาไม่เยอะนะแต่จริงๆแล้วเวลาวิ่งพอน้ำหนักกดลงเนี่ยมันยุบลงไปกลายเป็นว่ารองเท้าไหลดีมากๆสำหรับ Elite สองนะ วิ่งได้เพลินไหลแล้วก็มีแรงส่งแล้วนะครับเพจหกครึ่งเนี่ยมีแรงส่งและดีด ส่งไปเบาๆท้ายที่รู้สึกนิ่มเกินก็จะรู้สึกพอดีขึ้นยิ่งถ้าลงเต็มเท้าลงส้นก็ไม่มีปัญหานะไม่ได้มีปัญหาย้วย เอียงไปเอียงมา มันจะยุบลงตรงๆนะครับ แล้วก็ผ่านไปด้านหน้าอย่างเร็วๆเลยแหละ เพราะว่าด้วยความที่มันนุ่มนั่นเอง ลงเต็มเท้ามีความเด้ง มีความสปริงให้สนุกนะในเพจนี้ยกสบายยกง่าย นะครับ ในข้อแม้นะ ร้อยเชือกให้สุด ดึงเชือกให้สุดจริงๆนะครับ ถ้าดึงเชือกไม่สุดไม่สนุกนะ มันจะรู้สึกเหมือน รองเท้าไม่ตามเท้าว่างั้นเถอะแต่ถ้าดึงเชือกสุดเนี่ย แจ่ม นะ วิ่งเร็วขึ้นเป็น pace หกนะ pace หก วิ่งแช่แช่ยาวๆ สบายเลย ทีนี้แบบรองเท้าแสดงศักยภาพค่อนข้างเต็มที่เด้งส่งนะแล้วก็จะมีความ มั่นคงมากขึ้นนะความรู้สึกโคลงเคลงจะหายไปเยอะเพราะว่ามีแรงตบลงพื้นพอสมควรแล้วทีนี้รองเท้าจะไปเร็วขึ้นนะ ยกง่ายขึ้นวิ่งได้นิ่ง ที่สำคัญที่สังเกตคือ ผมรู้สึกว่า heart rate ไม่ขึ้นนะ heart rate ค่อนข้างต่ำแล้วก็นิ่งนะ heart rate จะไม่ขึ้น ชันๆนะแต่จะวิ่งนอนเป็นยาวๆไปจนกว่าเราจะเร่งขึ้นอีก ถ้าเราเร่งขึ้นอีกมันก็จะขึ้นนะครับ วิ่ง pace หกสบาย วิ่ง pace ห้ากว่ากว่าก็ยังสบายแล้วสนุกขึ้นด้วยนะอีกอย่างหนึ่ง ที่รู้สึกเลยคือ เจ้านี่หลังจากวิ่ง สาม ครั้งเนี่ยเกิน ห้า กิโลแล้วมันจะแปลงร่างนะครับ คนที่ไปลองที่ร้านแล้วรู้สึกว่ารองเท้านุ่มเกินไปย้วยเกินไป ขอแสดงความเสียใจด้วยนิดหนึ่งนะเป็นรองเท้าที่ต้องวิ่งสัก ห้า กิโลขึ้น พอ ห้า กิโลขึ้น ความโหดเริ่มมาครับ มันไม่ได้แย่นะ มันไม่ได้ยวบแบน แต่มันจะรู้สึกตอบสนองไวขึ้น ยุบกำลังเหมาะแล้วดีดออกโป้งป้างโป้งป้างรู้สึกเลยนะฮะความมั่นคง ความดีด ความกลิ้งมาหมดเลย แล้วก็มันจะมีความแน่นตอบสนองไวขึ้น กว่าตอนวิ่งช้าและตอน แรกๆก่อน ห้า กิโลนะครับ มันจะปุ้งแล้วออกปุ้งแล้วออกแบบนี้เลยนะฮะไม่มีอาการรอแล้วไหลมากๆ ควงเท้ามันมากๆ ที่สำคัญคือก้าวได้ไกลมากๆ พอสมควรเลยสำหรับเจ้านี่โฟม เด้งดีมากนะฮะไม่มีอาการย้วยนะ แล้วแบบพอเลย ห้า กิโลเนี่ยลงตุ้มแล้วแบบมัน มั่นใจอ่ะมันมั่นคงมากๆ ไม่มีอาการย้วยจริงๆนะก็สนุกลองสับดูแล้วนะครับสาม สามนี่ขึ้นสบายๆแล้วรองเท้าเหลือเหลือเหลือเฟือจริงๆสำหรับคู่นี้นะยังยังไม่หมด นะสองกว่าก็ขึ้นได้นะยังไม่ได้ลองคือสับสุดๆแบบว่า all out ใส่หมดชีวิตอะไรแบบนี้ยังนะยังไม่ได้ลอง ก็เดี๋ยวจะลองดูอีกทีแต่คาดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะหลังจากวิ่งมาหลายๆรอบแล้ว ถือว่าพอใจนะสำหรับ Saucony Endorphin Elite สอง คู่นี้นะครับ คนที่ เสพติดความนุ่มนะฮะแต่ไม่ต้องการรองเท้ายวบ คู่นี้อาจจะเป็นคำตอบนะมันนุ่มมากๆละมุนมากๆคือแค่เอามือถูเนี่ยมันก็รู้สึกแบบ เฮ้ยรองเท้าอะไรมันนุ่มขนาดนี้มันนุ่มจริงๆนะลองดูแค่แค่ถูเนี่ยมันก็ยุบยุบหมดละเนี่ยแตะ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 ยุบหมดจริงๆนะนุ่มมากๆแล้วก็ได้ความมั่นคงได้ความดีดครบๆเลยใครที่คิดว่า รุ่นแรกมันแน่นไปหน่อยนะขาดอารมณ์ สนุกไปหน่อย นี่คำตอบเลยฮะ แล้วคนที่ติดว่ารุ่นแรกเนี่ยมันปังปังดีเนี่ย ผมไม่คิดนะว่ารุ่นนี้จะ ไม่ปังปัง คือตอนแรกอาจจะคิดว่ามันไม่ปังเท่านี้เพราะว่าโฟมมันแน่นรุ่นนี้โฟมมันแน่นแล้วแผ่นมันแข็งแข็งด้านหน้าเนี่ยโป๊ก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 อุ๊ยเสียงอ๋อ เสียงข้างในนะไม่ไม่ใช่เสียงรองเท้านะเสียงเสียง ดันทรง คู่นี้ถีบ มันส่งไม่แพ้กันเลยนะไม่มีอาการ แบนๆไม่มีอาการแบบรอนะมันมันยุบเร็วมั้งก็เลยไม่รู้สึกถึงอาการรอยุบแล้วค่อยออกแบบนี้อาการมันจะเป็นแบบปึ้งแล้วก็ออกไปเลยปึ้งแล้วก็ออกไปเลยนะ อาการกลิ้งแบบเอนโดฟินอาจจะน้อยหน่อยนะมันไม่ได้กลิ้งหัวทิ่มแบบนี้แต่มันจะเป็นแบบ smooth ฟืบออกอย่างนี้นะมันจะต่างกับพวก Pro สี่ Pro สี่จะแบบ ต้องลงประมาณแถวๆนี้แล้วตึ้งออกตึ้งออกแบบนี้นะฮะแล้วมันก็จะหรือถ้าลงประมาณแถวนี้มันก็จะหัวทิ่มหัวทิ่มหน่อยๆนะครับสำหรับ Endorphin Pro สี่ แต่สำหรับเจ้านี่คืออาการไหลครบๆนะฮะไหลส่งไปเร็วๆรวดเดียวจบเลยว่างั้นเถอะ ความทนทานก็อันนี้ยี่สิบกิโลก็ พิจารณากันดูเอง นะฮะ ประมาณนี้ขอบมีบ้างนะครับก็คล้ายๆกับ ตัวหนึ่งแหละมันแต่โฟมมันคนละชนิดกันนะโฟมตัวหนึ่งมันจะเป็นแบบเหมือนของแข็งที่โดนขูดแต่อันเนี้ยเป็นของนุ่มที่โดนขูดนิดหน่อยนะวิ่งเสร็จมันจะมีรอยดำๆรอบๆเพราะด้วยความนุ่มยุบของเขาอันนี้ไม่ทราบว่าไปเตะอะไรมาหาไม่เจอนะ โอเคก็น่าจะจบสำหรับ Saucony Endorphin Elite สองนะครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ถูกใจนะ ไม่รู้ จะบ่นอะไรได้มากกว่านี้นะไม่ไม่มีข้อ ชัดเจนที่ที่จะบ่นนะสำหรับผมผมว่าผม happy กับ Endorphin Elite สอง เลยทีเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันแล้วก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับรองเท้าใหม่ๆกับมนุษย์ตะขาบ สวัสดีครับ